เอ๊ะปั้มน้ำมันเนาะอยู่นี่นะ เฮาสิ แวะไปเติมน้ำมันอยู่นี่เนาะพี่น้อง
สบายดีทุกคนสบายดี วันนี้เราจะพาชมถนนคือเก่า
นี่เด้แยก แยกขึ้นอ่าเมืองกะลึมเนาะ คันสิขึ้นทางบ้านค่อยเมืองค่อยก็นี่แหละ แยกเนาะแยกขึ้นกะลึม แต่ว่าค่อยยังบ่บ่ทันกลับบ้านเนาะช่วงนี้ก็อยู่แขวงนี่แหละ เนาะ ปกติก็เคยนั่งท่ารถอยู่นี่แหละคันสิกลับบ้านฮะ โอ้คุ้มนะ ควาย ทางกลับบ้านคอยบ่แม่นแนวนี้ทางดินแดงเนาะพี่น้อง เมื่อก็เต็มแต่ฝุ่นแล้วไงเต็มโตแล้ว <laughs> มีคลิปหนึ่งแหละโตน้องสายคอยถ่ายให้อะนะคอยเอาลงนะ คือทุกท่านก็ได้เบิ่งได้เห็นแหละมีบางคนก็ยังบ่ทันเข้าไปเบิ่งไปชมก็สามารถเข้าไปเบิ่ง เขียนชื่อคลิปก็ ถนนอยู่ชนบทของประเทศลาวเนาะ สามารถค้นหาได้นะ นี่ ว้าย เห็นบ่ไงแล้วแหละฮะ ขนาดมีทางย่างนะแต่ว่าดินมันติดนะ
คนบ่ได้ตกบ่แม่ บ่ได้
ออกไปเสียหญ้า สวนเนาะมื้อนี้ กลับบ้านก็บ่ได้อยู่ละลาแล้วกลับบ้านนี่ ออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ ปกติตามเคยตามเดิม การศึกษาก็จบและบ่มีสิทธิ์สิไปต่ออีกบัดนี้ เข้าสู่สภาพเดิมแล้วจะได้ก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนั่นแหละมาให้กำลังใจเนาะ เห็นบ่ทางหั่น
เออ สามหอดสิบุ้งมันว่าตอนไป
ยังยังใกล้บ่
เออยังไกลเติบยังอีก
โอ
ทางที่หลายกว่านี้
้ ฮะ
ทางก็ได้ประมาณลักป้ายนี่แหละ
โอ้ยังหลักปลายเนาะ
แต่ว่าลักป้ายบ่แม่แต่ว่าได้ซองได้ได้ซองซองทางป่า
จะนอนก็ได้เบิ่งดินแดงนั่นแหละถนนดินแดงเนาะพี่น้อง คันยังหลักปลายเนี่ย นี่ก็ถนนอยู่บ้านโพนเนาะพี่น้อง บ้านโพน เมืองละมาแขวงเซกอง แยกทางเมื่อเมืองข่อยก็อยู่บ้านโพนนี่แหละเนาะ เมืองกะลึม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ปั้มน้ำมันนี่ก็หลายเนาะอยู่ เนาะเห็นบ่ เอ๊ะปั้มน้ำมันเนาะอยู่นี่เนาะ เฮาสิ แวะไปเติมน้ำมันอยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่เขาจะเอิ้นว่าปอตอทอเนาะ โอ้แดดเนาะ เห็นบ่ ปอตอท
มันจะ
สตาร์เซน
เอาใส่เงินเอาแอร์ได้
เติมน้ำมันก็ สิบพัน กีบเนาะพี่น้อง สิบพัน กีบ
เก้าพันบ่เลิกสิบพัน เก้า
โอ้สาวเนาะ <laughs> บ่ผิดเด้อพี่น้องขอโทษสาวพันกีบเนาะ ทางกำลังแป้งแน่เนาะอันนี้เขาสิเฮ็ดทางให้มันกว้างอีก เพราะว่าทางอันนี้มันแคบ นับมือก็นับพัฒนาและเขาสิสร้างสาขึ้นใหม่เนาะ เฮือนหังกำลังเฮ็ดใหม่อยู่นี่เนาะ บ่คือในตัวเมือง ก็คลิปอยู่ในเวียงจันทน์เราก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งคือกันแหละ แต่ว่านี่ มาอยู่เขตบ้านข้อยนี่แหละ อยู่ในแขวงนั่นล่ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ต้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะแต่ต้นจนจบเนาะ ขอขอบใจหลายๆ